เมื่อชาวต่างชาติรายหนึ่งนะฮะ ได้โพสต์ถามในเว็บบอร์ดต่างประเทศ บอกว่าชีวิตของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ภาวะซึมเศร้าที่กลับมาจากประเทศไทย เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยพบเจอมาก่อน เขากลัวความรู้สึกเศร้าหลังจากกลับมาแล้ว มีใครรู้สึกแบบเดียวกันหรือไม่ และจากกระทู้นี้นะฮะ ก็มีชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะครับ บางคนบอกว่า ส่วนที่แย่ที่สุดของการมาเมืองไทยก็คือการต้องกลับบ้าน บางคนก็บอกว่าประเทศไทยไม่เหมือนที่ไหนที่ชาวต่างชาติมาแล้วไม่อยากกลับ บางคนถึงก็บอกว่าเตรียมพร้อมแล้วสำหรับการตายในประเทศไทยเมื่อถึงวันสุดท้ายของชีวิต แล้วก็ได้เลือกวัดเอาไว้แล้วด้วย ชาวต่างชาติรายนี้เล่าว่า ความซึมเศร้าที่ฉันมีหลังจากกลับมาจากประเทศไทย มันเป็นอะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อน ฉันเคยไปเที่ยวประเทศอื่นมาบ้าง แต่ไม่เคยรู้สึกเศร้าแบบนี้หลังจากกลับมาเลย มันอาจจะฟังดูงี่เง่า แต่ฉันใช้เวลา ห้า เดือนกว่าจะก้าวผ่านช่วงเวลาที่อยู่ที่นั่นได้ และหลังจากนั้นชีวิตก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ตอนนี้ฉันกำลังจะกลับไปอีกในช่วงซัมเมอร์นี้ แค่คิดถึงความรู้สึกเศร้าหลังจากกลับมาก็รู้สึกหวั่นใจแล้ว มันเป็นเรื่องปกติหรือไม่ที่จะคิดแบบนี้ มีใครรู้สึกเหมือนกันบ้างไหม เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่เข้ามาตอบกระทู้นี้กันนะฮะ ว่าแต่ละคนจะรู้สึกเศร้าอย่างไรบ้าง เมื่อต้องกลับมาจากประเทศไทย ความคิดเห็นแรก คนนี้บอกว่า ฉันมักจะบอกเพื่อนและครอบครัวของฉันเสมอ ว่าส่วนที่แย่ที่สุดในการไปเมืองไทยก็คือการได้กลับบ้าน แต่พวกเขาไม่เคยเข้าใจเรื่องนี้เลย แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ น่าเสียดายที่พวกเขาจะไม่มีวันเข้าใจความว่างเปล่าที่รู้สึกในชีวิตเมื่อเรากลับถึงบ้าน แสดงว่าคนนี้เคยมาเมืองไทยแล้วนะฮะ ความคิดเห็นต่อไป พี ที ดี เป็นภาวะที่มีการพูดถึงอย่างกว้างขวางในกลุ่มนี้ ความรู้สึกหนักใจระหว่างนั่งรถไปสนามบิน และความสิ้นหวังสุดขีดบนบันไดเลื่อน เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนเคยสัมผัสมาแล้ว วิธีรักษา พี ที ดี ที่พบบ่อยที่สุดก็คือ การจองตั๋วสำหรับทริปถัดไปทันทีที่คุณสามารถยืนยันวันลาพักร้อนได้ และเริ่มวางแผนการเดินทางครั้งต่อไป วิธีรักษา พี ที ดี ที่ได้ผลจริงมีเพียงวิธีเดียวเท่านั้น คือการยื่นขอวีซ่าระยะยาวที่สถานกงสุล พี ที ดี ที่เขาพูดถึงเนี่ยก็คือ Post Travel Depression นะฮะ หรืออาการซึมเศร้าหลังการเดินทาง เป็นคำที่ใช้ในหมู่นักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่เคยมาเที่ยวและรู้สึกเศร้า ว่างเปล่า หรือหดหู่เมื่อต้องกลับประเทศบ้านเกิด ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ฉันรู้จักหลายคนที่ไปที่ประเทศไทยแล้วกลับมาขายของทุกอย่างที่ตัวเองมีเพื่อไปใช้ชีวิตที่นั่น สถานที่ที่น่าตื่นตาและน่าตื่นเต้นกว่า คือผู้คนที่ไปที่นั่นแล้วไม่กลับมาอีก พวกเขาแค่ไปอยู่ที่นั่น ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งความรัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีที่ไหนเหมือนที่นั่นอีกแล้ว คำแนะนำเดียวของฉันก็คือพยายามทำอย่างมีความรับผิดชอบและมีการวางแผน ฉันอยากใช้เวลาที่ประเทศไทยประมาณครึ่งปี แต่ฉันไม่มีอาชีพที่ยืดหยุ่นพอที่จะทำอย่างนั้นได้ ดังนั้นในระหว่างนี้ก่อนที่ฉันจะเกษียณ ฉันจะเดินทางไปที่ประเทศไทยปีละ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละประมาณ สอง สัปดาห์ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า อ๋อ คุณกำลังเป็น Thailand Blues อาการที่หลายคนรู้จักกันดี ใบสั่งยาของคุณก็คือไปเมืองไทยสิ ฉันเคยไปเมืองไทยมาแล้วกว่า สามสิบ ครั้ง และบอกได้เลยว่าทุกครั้งที่ต้องนั่งแท็กซี่ไปที่สนามบิน เข้าแถวรอเช็คอิน รอขึ้นเครื่องบิน แล้วก็บินกลับบ้าน ฉันรู้สึกปวดใจมาก ฉันทิ้งความสุขในชีวิต การต้อนรับของผู้คน ธรรมชาติเอาไว้เบื้องหลัง เพื่อกลับไปเผชิญกับความเป็นจริง แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ ฉันไปมาแล้ว ห้า ครั้ง ตั้งแต่เดือนตุลาคม บันไดเลื่อนขาออกที่สนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งมุ่งหน้าไปยังจุดตรวจรักษาความปลอดภัย เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ผมเกลียดที่สุดในโลก ความฝันจะจบลงเมื่อคุณมุ่งหน้าไปสู่จุดนั้น ผมเดินทางไปทั่วโลก แต่ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าประเทศไทย อย่างที่ผู้คนพูดกันว่า หากคุณจองตั๋วใหม่ได้เมื่อกลับถึงบ้านก็ควรทำเลย มันช่วยได้มาก Thailand Blues ที่เขาพูดถึงเนี่ย หมายถึงความเศร้า หดหู่ หรือความรู้สึกเศร้า เป็นคำที่ชาวต่างชาติใช้เรียกอาการเศร้าหรือซึมเศร้า หลังจากกลับมาจากประเทศไทย ซึ่งมักจะเกิดกับนักท่องเที่ยวที่หลงรักเมืองไทย และรู้สึกคิดถึงบรรยากาศดีๆที่ประเทศไทยเมื่อกลับไปบ้านนะฮะ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้ถึงกับบอกว่า เขาเตรียมพร้อมแล้วสำหรับวันสุดท้ายของชีวิตในประเทศไทย เขาบอกว่าการใช้ชีวิตในประเทศไทยนั้นง่ายมาก ผู้คนเป็นมิตร ค่าครองชีพก็ปกติ อากาศน่ะเหรอ ดีเลยล่ะ ฉันออกจากแคลิฟอร์เนียมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว แล้วก็ไม่เคยเสียใจเลยสักนาที แถมฉันยังได้เลือกวัดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อมันถึงเวลาของฉัน ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า เขาย้ายไปที่นั่นสิ นี่เป็นเรื่องจริงจังเลยนะ คนเขาทำกันแบบนี้ตลอด แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ ใช่แล้ว นี่คือเหตุผลหลักที่ฉันตัดสินใจย้ายมาที่ประเทศไทยถาวร เพราะฉันรู้สึกเจ็บปวดเกินไปที่จะต้องจากประเทศไทยไป ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ความรู้สึกแบบเดียวกันเลยเพื่อน ฉันกลับมาเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว ฉันกับภรรยาเตรียมของเพื่อจะย้ายไปที่ประเทศไทย เราจะเรียกประเทศไทยว่าบ้านในปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ ยินดีด้วย ฉันอยากจะรู้ว่าพวกคุณเตรียมตัวสำหรับการย้ายอย่างไรบ้าง เพราะฉันก็กำลังคิดว่าจะย้ายไปที่ประเทศไทยเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ประเทศไทยช่วยให้คุณรู้ว่าบ้านเกิดของคุณห่วยแตกขนาดไหน ความคิดเห็นต่อไป คนนี้เข้ามาบอกสั้นๆว่า ฉันแก้ปัญหาด้วยการย้ายมาประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ฉันทำงานที่ประเทศไทยมาเป็นเวลาหนึ่งปี ลองนึกดูว่าฉันจะรู้สึกอย่างไรเมื่อต้องจากที่นั่นไป ฉันกับภรรยาถึงกับน้ำตาซึม ฉันไม่ได้กลับไปเยี่ยมที่นั่นอีกเลยตั้งแต่นั้นมา แต่ช่วงเวลาที่อยู่ที่ประเทศไทยเป็นความทรงจำที่สวยงามที่สุดของเรา ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ฮ่าฮ่า ฉันกับลูกพี่ลูกน้องเพิ่งจะคุยกันเรื่องนี้เอง ว่าเรารู้สึกเศร้าเวลาที่ต้องออกจากประเทศไทย ฉันเคยไปมาแล้วหลายประเทศ แต่ก็ไม่เคยรู้สึกเศร้าแบบนี้เลย ให้ตายเถอะ พวกคุณสุดยอดมาก ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ฉันเข้าใจความรู้สึกนั้นดี ฉันเพิ่งกลับมาบ้านเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ความเศร้าโศกก็ถาโถมเข้ามาทันที เมื่อเห็นบันไดเลื่อนไปยังด่านตรวจคนเข้าเมือง และบอกตามตรงเลยว่ามันรู้สึกดีมาก ที่ฉันรู้ว่าจะได้กลับไปอีกในเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ต้องรออีกทั้งปี นี่มันทรมานสุดๆ และการดู YouTube ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ตอนนี้ฉันกำลังวางแผนและคิดว่าควรกลับไปในเดือนสิงหาคมสัก สองสาม สัปดาห์ หรือรอไปจนถึงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก ดี อย่างที่เขาว่ากันชีวิตมันสั้น ใครจะไปรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันเลยแค่พยายามใช้ชีวิตให้เต็มที่ในช่วงเวลาที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ฉันไม่สามารถเพลิดเพลินไปกับวันสุดท้ายในประเทศไทยได้เลย แม้กระทั่งเมื่อคิดถึงเที่ยวบินกลับในวันถัดไป มันน่าหดหู่ใจมาก ฉันไม่เคยสัมผัสความรู้สึกแบบนี้มาก่อนในชีวิต ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ครั้งที่สองน่าจะง่ายกว่ามาก เมื่อคุณรู้ว่าสามารถกลับเมืองไทยได้แล้ว อีกวิธีหนึ่งก็คือทำอย่างที่ฉันทำ ครั้งที่สองที่ฉันไปเมืองไทยก็คือย้ายไปอยู่ที่นั่นซะเลย ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ฉันไปมาแล้วสองสัปดาห์ครึ่ง แล้วก็ชอบมาก แต่ฉันไม่ได้รู้สึกซึมเศร้าแบบที่หลายคนพูดถึงเลย ฉันรู้สึกเต็มไปด้วยพลัง สดชื่น แล้วก็มีความทรงจำที่ยอดเยี่ยม ไม่เลย ฉันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยสักนิด บางทีฉันอาจจะย้ายไปอยู่ที่นั่นเลยก็ได้ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ฉันเข้าใจความรู้สึกนี้อย่างเต็มที่ ฉันรักประเทศไทยมาก จนได้แต่งงานกับผู้หญิงไทย แล้วก็พาเธอกลับมาอยู่ด้วยกันกับฉัน แต่เราคิดถึงเรื่องย้ายกลับไทยตลอดเวลา ฉันคงทำไปแล้วถ้าไม่ติดครอบครัวที่นี่ สักวันหนึ่งเราจะกลับไปแน่นอน ประเทศไทยคือสวรรค์บนดิน เรากำลังจะไปเดือนหน้า แล้วก็เหมือนกับคุณ ฉันก็คิดอยู่แล้วว่ามันจะรู้สึกแย่แค่ไหน ตอนต้องจากไป ทุกครั้งที่ไปถึงที่นั่น ฉันจะนับวันว่ามีเวลาเหลืออยู่เท่าไหร่ และก็พยายามใช้ทุกวันให้คุ้มค่าที่สุด อาจจะเป็นเพราะการอยู่ที่บ้านมันน่าเบื่อและน่าสิ้นหวังมากก็ได้นะ ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ฉันเข้าใจความรู้สึกคุณนะพี่ชาย คุณไม่ได้เป็นคนเดียว มันยากนะ ที่ทุกวินาทีจะเตือนให้คุณนึกถึงความทรงจำจากการเดินทางของคุณ วิธีเดียวที่ฉันจะผ่านมันไปได้ก็คือ เริ่มวางแผนการเดินทางครั้งต่อไปที่ประเทศไทย และสำรวจสถานที่ต่างๆ ที่ฉันไม่ได้ไปในครั้งก่อน ตอนนี้ฉันตื่นเต้นมากกับการเดินทางที่กำลังจะมาถึงในเดือนเมษายนนี้ และฉันก็คอยนับวันถอยหลังด้วยความตื่นเต้น ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ตั้งแต่ฉันกลับมาจากประเทศไทย สิ่งเดียวที่ฉันคิดถึงก็คือจะย้ายไปอยู่ที่นั่นจริงๆได้ยังไง ฉันเคยบอกกับตัวเองว่า ถ้าวันหนึ่งในชีวิต ฉันรู้สึกว่าชีวิตในยุโรปมันไม่มีค่าอะไรเลย ฉันจะย้ายไปอยู่ที่นั่นทันที ฉันจะทิ้งทุกอย่างเอาไว้ข้างหลัง เปิดธุรกิจของตัวเองที่นั่น หรือทำงานในบริษัท คาเฟ่ หรืออะไรก็ได้ ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ฉันคิดถึงอย่างหัวปักหัวปำ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า อย่างที่คุณบอก ฉันได้ไปเที่ยวที่สวยๆหลายแห่ง แต่เมื่อฉันมาถึงเมืองไทยเป็นเวลาหนึ่งเดือน ฉันไม่เคยรู้สึกอิสระขนาดนี้มาก่อนในชีวิต มันสุดยอดมาก ฮ่าฮ่า ฉันเคยตื่นนอนมาทานผลไม้สด สูบสักมวน แล้วก็ไปที่ร้านกาแฟเพื่อวางแผนวันของฉัน และฉันนั่งคิดอยู่ตลอดเวลาว่าวันนี้จะขี่ช้างหรือขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวดี ฮ่าฮ่า คุณจะทำอะไรแบบนั้นได้ที่ไหน คำว่าสุดยอดยังน้อยไปสำหรับประเทศไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ได้สัมผัสในสถานที่อย่างสหราชอาณาจักร และอย่างที่คุณพูด เที่ยวบินกลับบ้าน ฉันไม่เคยรู้สึกหดหู่เท่านี้มาก่อน ฉันออกจากกรุงเทพในอุณหภูมิที่ร้อนถึง สามสิบสาม องศา และลงจอดในเดือนมกราคมที่สหราชอาณาจักร อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่ง องศา ห้าห้า ไม่ดีเลย ฉันใช้เวลาหลายเดือนในการดูรูปภาพและความทรงจำทั้งหมดที่ฉันสร้างขึ้นในโทรศัพท์ และอย่าได้พูดถึงคนดีๆที่ฉันได้พบที่นั่นเลย ซึ่งมีเยอะมาก ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ฉันกลับมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ได้บุหรี่ซองหนึ่งมา ฉันรู้สึกผูกพันกับมันมากด้วยเหตุผลบางอย่าง และเมื่อฉันได้สูบซองสุดท้ายในที่สุด ฉันก็รู้ว่าฉันคิดถึงประเทศไทยมากแค่ไหน และบุหรี่เหล่านี้ทำให้ฉันนึกถึงประเทศไทย พระเจ้า ฉันชอบประเทศนี้จริงๆ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ฉันก็เป็นเหมือนกัน เคยไปเมืองไทยมาสามครั้งแล้ว และเพิ่งไปอยู่มาสองอาทิตย์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ฉันเป็นคนกินยาก แต่ก็กินอาหารที่เมืองไทยมากกว่าที่บ้านของตัวเอง ฉันรักเมืองไทยมาก ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ฉันก็รู้สึกแบบเดียวกัน การเดินทางครั้งแรกไปประเทศไทย ทำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนไป และวิสัยทัศน์ในการไปเที่ยวชมโลก ฉันจึงตัดสินใจใช้เวลา สี่ถึงห้า เดือนในแต่ละปี เพื่อไม่ให้รู้สึกแบบนั้นอีกต่อไป ล่าสุด ฉันก็เพิ่งย้ายมาอยู่กรุงเทพอย่างถาวร ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า เพิ่งกลับมาได้แค่สองวัน นี่ก็เป็นครั้งแรกของฉันเหมือนกัน และตอนนี้อยากจะร้องไห้เลย กลับมาต้องเจอกับอากาศหนาวโคตรแบบนี้ คนไทยอบอุ่นและเป็นมิตร แต่ที่นี่ทุกคนดูหงุดหงิดไปหมด ทุกอย่างที่ไทยมีสีสัน แต่พอกลับมาที่นี่ทุกอย่างมาดูหม่นหมองไปหมด แล้วอาหารคิดถึงสุดๆ ต้องหยุดพิมพ์ละ ไม่งั้นเดี๋ยวซึมเศร้าอีก ปีหน้าไปอีกแน่นอน แล้วก็บอกเลยว่าใครที่ยังไม่เคยไปประเทศไทยต้องลองสักครั้งในชีวิต เอาล่ะ นี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะฮะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร เมื่อประเทศไทยทำให้ชาวต่างชาติหลายรายรู้สึกเศร้า เมื่อต้องออกจากประเทศไทยไป ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา อาจมีบางส่วนที่แปลผิดพลาดไม่ตรงกับเนื้อหาต้นฉบับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ.